ข้าไม่อยากจะเจอหน้าเองว่ะ โอ้โห ล่าสุดมีพิธีกรรายการชื่อดังคนหนึ่งครับ บอกว่าลีโอเนลเมสซี่ไม่เข้าร่วมรายการเพราะว่ามีเจมี่คาราเกอร์อยู่นะครับไม่อยากจะไปไม่อยากจะเจอหน้านะครับล่าสุดเคทอับโดครับพิธีกรหญิงชื่อดังเนี่ยเปิดเผยกลางรายการ ยู เอฟ เอ League ของช่อง ซี บี เอส Sport นะครับว่าลีโอเนลเมสซี่ปฏิเสธเข้าร่วมรายการเพราะเหตุว่ามีเจมี่คาราเกอร์อยู่ในนั้นด้วยนะครับ ย้อนไปเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง เจมี่คาราเกอร์เคยวิจารณ์การย้ายไปเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงของเมสซี่จนทำให้เมสซี่ไม่พอใจครับส่งข้อความส่วนตัวไปทางอินสตาแกรมเรียกเจมี่คาราเกอร์ว่าเป็นลานะครับล่าสุดทางเคทอับโดครับเล่าในรายการว่าทางสถานีได้เชิญเมสซี่เข้ามาปรากฏตัวสำหรับรายการโชว์ที่จัดขึ้นในไมอามี่มาฟังสิ่งที่เคทอับโดได้พูดหน่อยเขาบอกว่า รู้ไหมเราได้ส่งการเชื้อเชิญอย่างเป็นทางการไปให้อินเตอร์ไมอามี่และขอให้เมสซี่เข้ามาร่วมรายการ รู้หรือเปล่าว่าการตอบสนองอย่างเป็นทางการที่เราได้รับคืออะไร คือลีโอเนลเมสซี่จะไม่เข้าร่วมรายการโชว์ทางโทรทัศน์ที่มีเจมี่คาราเกอร์มีส่วนร่วมฉันไม่อยากจะไปนะครับอืมถ้ามีเจมี่คาราเกอร์อยู่ในรายการนั้นด้วยเนี่ยเมสซี่จะไม่เข้าร่วมรายการอย่างแน่นอนไม่อยากจะเจอหน้าไม่อยากจะสนทนาด้วยนะครับโอ้โห พอเจมี่คาราเกอร์ได้ฟังแล้วก็หัวเราะนะก่อนจะพูดแก้เขินว่า เมสซี่คงไม่สามารถมอบพลังงานในรายการเหมือนที่ผมทำได้โอ้โหแก้เขินหรือเปล่าสำหรับเจมี่คาราเกอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่มันเกิดขึ้นมานะครับก็ไม่รู้ว่าทุกคนแหละมองยังไงนะครับ เมสซี่ก็ไม่อยากจะไปร่วมรายการที่มีเจมี่คาราเกอร์อะไรด้วยนะทุกคนก็มีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็พิธีกรได้พูดแบบนี้สามารถคอมเมนต์กันมาได้จะไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม